สวัสดีครับได้เวลารวมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์กันแล้วนะครับมาเจอกันเช่นเคยวันนี้วันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ไปด้วยกันนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผ่านทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับแล้วก็ติดตามชมกันได้แบบสดๆพร้อมกับร่วมในการคอมเมนต์กันได้ผ่านทางแฟนเพจสำนักข่าวไทยฝากกดไลค์แล้วก็ตามกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ครับทางสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือว่าสมช.ได้มีการแถลงนะครับถึงการคลายล็อกในระยะล่าสุดที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับเบื้องต้นครับในส่วนของเวลาในการเคอร์ฟิวนั้นมีการล่นระยะเวลาจาก ห้าทุ่มถึงตีสี่มาเป็น ห้าทุ่มถึงตีสามนะครับแต่ก็ยังคงนะครับมีการควบคุมการเดินทางเข้าออกประเทศไทยในทุกช่องทางด้วยกันนะครับส่วนของห้างสรรพสินค้าขยายเวลาปิดเป็น สามทุ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของการเปิดสนามพระเครื่องศูนย์พระเครื่องต่างๆนะครับร้านเสริมสวยร้านตัดผมก็สามารถเข้าไปทำสีผมก็ได้แต่ต้องในเวลาที่กำหนดเอาไว้คือไม่เกินสองชั่วโมงแล้วก็ยังคงห้ามนั่งรอในร้านนะครับส่วนของคลินิกขวาเสริมความงามนั้นยังคงงดการทำกิจกรรมต่างๆบนใบหน้านะครับสาวๆหลายคนบอกโอ้โหไม่ได้ไปหาโบท็อกกันนานแล้วเหมือนกัน <laughs> อันนี้แซวเล่นนะฮะส่วนกิจการต่างๆเช่นการให้บริการนะครับในการนวดสปาก็เปิดให้บริการกันแล้วนะครับแต่ก็มีข้อกำหนดไว้เช่นกันก็คือไม่เกินสองชั่วโมงครับส่วนใครที่เป็นคอกีฬาสนามซ้อมกีฬาต่างๆเริ่มให้บริการกันแล้วฟิตเนสก็เปิดให้บริการกันแล้วนะครับแต่ในการเข้าใช้บริการก็แน่นอนครับต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและการเว้นระยะอย่างเคร่งครัดรวมไปถึงโรงภาพยนตร์ก็เปิดให้บริการกันแล้วนะครับแต่ต้องมีข้อห้ามนะครับเช่นถ้าไปเป็นคู่ก็ต้องเว้นระยะห่างเช่นนั่งสองเว้นสามเป็นต้นแล้วก็ในโรงหนังเนี่ยนะครับไม่เกินสองร้อยคนทั้งหมดเหล่านี้ยังไงอย่าลืมครับฝากก่อนเข้าไปก็เช็คอินผ่านทางไทยชนะ คิว อาร์ Code ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยมาถามกันหน่อยดีกว่าครับว่าคุณผู้ชมทุกคนครับเห็นอย่างไรกับการคลายล็อกเฟสสามนี้ครับที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งนี้นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุยกันได้ครับที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับแล้ววันนี้เช่นเคยนะครับทางรายการขอเชิญชวนทุกท่านร่วมในการบริจาคครับเพื่อส่งต่อความห่วงใยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลนะครับทางบมจ.อสมทร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ครับธนาคารกรุงไทยครับสาขาสิงห์คอมเพล็กซ์เพื่อส่งต่อความห่วงใยครับผ่านไปยังมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และมูลนิธิสภาการพยาบาลนะครับและวิธีการที่ง่ายกว่านั้นครับคือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆตอนนี้เลยนะครับหน้าคำว่าเลขที่บัญชีจะตรงเข้าสู่การร่วมในการบริจาคเงินผ่านทางแอปธนาคารของท่านนั่นเองนะครับร่วมกันมาบริจาคกันได้ครับจะมากจะน้อยส่งต่อทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนกันนะครับ และอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าการคลายล็อกมาตรการต่างๆในแต่ละเฟสนั้นต้องมีความแตกต่างกันในแต่ละสาขาอาชีพกันด้วยทั้งหมดเหล่านี้มีความสำคัญจริงๆครับดังนั้นแล้ววันนี้ก็เลยจะพามาทำความรู้จักกับความสำคัญของอาชีพต่างๆที่ต้องมีการปรับต้องมีการผ่อนปลนทีละเล็กทีละน้อยนั้นสำคัญอย่างไรในช่วงความรู้สู้โควิดนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ไปติดตามชมกันครับ
ช่วงความรู้สู้โควิด ตอนกลุ่มอาชีพที่มีโอกาสเสี่ยงโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดสาเหตุหลักต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ที่รับเชื้อแล้ว อาจจะปรากฏอาการและไม่มีอาการใดๆแสดงออกมา แต่ก็เพื่อไม่ให้ประมาทจึงต้องมาทำความรู้จักกับ หก อาชีพที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งได้แก่อาชีพดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ อาชีพในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ เภสัชกร ทันตแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในทุกๆตำแหน่ง ล้วนใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย หรือมีประวัติเป็นกลุ่มเสี่ยง หากบอกข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้ว อาจจะนำเชื้อโรคมาติดกับกลุ่มอาชีพนี้ได้ สอง อาชีพที่ให้บริการที่ต้องใกล้ชิดกับผู้คน ในอาชีพกลุ่มนี้จะเป็นงานบริการที่ต้องใกล้ชิด สัมผัส และอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลานาน อย่างช่างตัดผม พนักงานนวด สาม อาชีพที่ปฏิบัติงานในสถานที่ปิด เมื่อมีคนเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก จึงแออัด และทำให้เกิดการติดเชื้อจากคนสู่คนได้อย่างรวดเร็วเป็นวงกว้าง สี่ อาชีพที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก นักประชาสัมพันธ์ พนักงานต้อนรับ แคชเชียร์เก็บเงิน คนขับแท็กซี่ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง อาชีพกลุ่มนี้ต้องพบกับผู้คนตลอดเวลา จึงเกิดความเสี่ยงได้ง่ายเช่นกัน ห้า พนักงานเก็บขยะ พนักงานทำความสะอาด อาชีพกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยง เมื่อปฏิบัติงานแล้วขาดการป้องกันตัวที่ดี และสุดท้ายกลุ่มที่ หก ผู้ที่สัมผัสกับชาวต่างชาติ คนที่เดินทางไปมาระหว่างประเทศบ่อยๆ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ทุกอาชีพมีความสำคัญนะครับอย่าลืมเข้าใจกันและกันในทุกอาชีพแล้วก็ให้เกียรติกันและกันด้วยนั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องของอาชีพต่างๆไปบ้างแล้วครับอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนบอกว่าผ่านมาแล้วสองเดือนอาชีพนี้เนี่ยต้องอาศัยแรงและความมุมานะอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นก็คืออาชีพนักมวยครับแต่ว่าช่วงสองเดือนกว่าที่ผ่านมาหลายๆคนคงได้ยินกระแสข่าวที่ว่านักมวยชื่อดังบางคนนะครับอย่างเช่นคุณแสงมณีแสงมณีเสถียรนะฮะนักชกโอ้โหค่าตัวเงินแสนเนี่ยทุกวันนี้ไปขับรถส่งอาหารนะครับหรือจะเป็นจอมเข่าลอยตอนนี้ไปรับจ้างรำมวยหน้างานศพรวมถึงบางคนเนี่ยไปตัดไม้กฐินส่งโรงงานแปรรูปไม้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักมวยไทยที่เกิดขึ้นในยุคโควิด สิบเก้า นี้จริงๆนะครับแต่ในภาพรวมของมวยนั้นวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจะมาคุยกันนะครับกับ ท่านนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเรากันแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกท่านนายกสมชาตินะครับวันนี้ต้องถามก่อนว่าสถานการณ์มวยบ้านเราเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ตอนนี้ต้องหยุดพักไปเพราะนักมวยเนี่ยไม่ได้ทำการแข่งขัน
ครับ
มาเป็นระยะเวลาสองเดือนกว่าแล้ว
อืม
ซึ่งก็คงจะต้องเอ่อมีความเดือดร้อนมากก็อยากจะเอ่อก็เลยทำหนังสือ ไปถึงรัฐบาลแล้วก็เพื่อที่จะให้ผ่อนปลนให้ได้รวดเร็วขึ้นเพื่อนักมวยจะได้ทำการแข่งขันครับ
ครับ อืม ครับงั้นก็หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเยียวยาแต่ว่าถ้าผ่อนปลนให้กลับมาแข่งกันได้แน่นอนว่าเขาก็จะมีอาชีพแล้วก็ได้รับค่าจ้างถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอ้แล้วตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่านักมวยหลายๆคนก็ไปทำอาชีพต่างๆซึ่งต้องสู้กันนะฮะเช่นเจ้าของค่ายบางคนก็ไปทำธุรกิจขายอาหารขายหมูปิ้งขายอะไรกันอันนี้เนี่ยทางสมาคมเองมีการติดต่อแล้วรับทราบปัญหาตรงนี้บ้างไหมครับ
ก็รับทราบครับก็ได้พยายามหาวิธีทางที่จะช่วยให้นักมวยได้กลับมาชกเร็วขึ้นครับ
ครับผมวันนี้ทราบมาว่าทางมวยอาชีพเองนะครับก็ลุ้นกันด้วยกับการคลายล็อกในเฟสต่อมาที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แต่ปรากฏว่าผลก็คือตอนนี้เนี่ยการไปชกมวยที่มีคนดูเข้าชมได้ยังไม่คลายล็อกตรงนี้เห็นว่าอย่างไรฮะ
ก็ ก็ก็คงจะต้องเอ่อ ก็คงจะต้องแบบ เพื่อที่จะให้จัดให้มวยชกเนี่ยในแบบลักษณะว่าไม่มีคนดู
ครับ
อันดับแรกครับเพราะว่านั่นคือเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องป้องกันเรื่องโรคโควิด
อืมครับ
นะคนดูก็แทบจะ ไม่ให้มีและเพื่อเป็นการถ่ายทอดทีวีเฉยๆครับเพื่อให้นักมวยเนี่ยได้มีการฟิตซ้อมและจะได้เตรียมการชกต่อไปในเฟสหน้าครับเพื่อให้ร่างกายได้ได้ได้ดีขึ้นและจะทำการแข่งขันต่อไปในเฟสหน้าครับ
ครับ ครับ อ๋อหมายความว่าที่เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกสมชาติก่อนเข้ารายการที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยสนามกีฬาก็เปิดให้ใช้บริการแล้วก็หมายความว่าในช่วงเวลานี้จนถึงอีกสิบสี่วันข้างหน้าถ้าคลายล็อกเฟสสี่ถ้านักมวยนี่ตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วก่อนจะชกก็ต้องเตรียมตัวอย่างน้อยยี่สิบวันขึ้นไปก
โอ้โห
็คิดว่าถ้ารัฐบาลผ่อนปลนเร็วก็นักมวยสามารถที่จะกลับมาชกได้ อีกอีกครั้งหนึ่งครับ
งั้นก็เทียบกับกีฬาอย่างต่างชาติเองนะครับอย่างบุนเดสลีกานะครับหรือว่าลีกยุโรปเนี่ยนะครับนักบอลเองเขาจะมีการกักตัวเช่นสามวันเจ็ดวันในโรงแรมอันนี้ก็หมายความว่านักมวยต้องเตรียมตัวมากกว่าอีกเหรอครับเนี่ยยี่สิบวัน
ก็ก็มีการเตรียมตัวกักอย่างน้อยสิบสี่วันครับซึ่งมีการเสนอไป
อือหือเพราะ
เสนอไปยี่สิบสี่วัน
ครับ
ยี่สิบเอ็ดวันแต่เห็นว่าเอ่อสิบสี่วันก็สามารถที่จะเอ่อที่ที่จะชกได้ครับ
อือหือ หมายถึงความพร้อมของร่างกายด้วยแล้วก็เรื่องของการปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้สมมุติว่าในกรณีที่แฟนมวยเรียกร้องจริงๆถึงแม้ว่าในสนามมวยเนี่ยคนดูยังเข้าไปไม่ได้จะมีโอกาสไหมครับที่จะกักตัวนักมวยไว้ก่อนอยู่ในโรงแรมเฉพาะตัวซ้อมในห้องแล้วพอครบสิบสี่วันขึ้นชกเลยเป็นมวยตู้ให้เราดูกันมีโอกาสไหมครับ
ก็คงจะอยู่ที่รัฐบาลครับนโยบายรัฐบาลว่าจะผ่อนปลนได้เร็วขนาดไหนครับอันนี้ก็
อืม
เราก็ได้ทำหนังสือไปถึงความจำเป็นแล้วแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้ประสานกับทางนายกก็คงจะหาวิธีช่วยเหลือนักมวยได้อย่างไรครับ
ครับผม
เพราะถือว่ามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะมวยไทยที่ทุกทั่วโลกรู้จักแล้วก็เป็นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งที่จะทำให้
อืม
สมมุติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสมัยก่อนนักท่องเที่ยวมาประเทศไทยก็ต้องดูมวยไทย
ใช่
ถ้าไม่ได้ดูมวยไทยก็ถือว่าไม่ได้มาประเทศไทย
<chuckles>
นี่เป็นส่วนหนึ่งเลยครับเป็นสโลแกนเลยนะครับ
ครับผม ช่วงสองเดือนกว่าที่ผ่านมาครับสนามมวยถูกปิดแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะมีบางข่าวที่อาจจะโจมตีในส่วนของตัวนักมวยแล้วก็ผู้เข้าชมกันด้วยในส่วนนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้ต่อไปถ้ามีการเปิดให้เข้าชมทางสมาคมเองจะมีมาตรการอย่างไรครับที่วางเอาไว้สำหรับคนดู
อ๋อมีเสนอไปเป็นข้อๆครับ
ครับ
ก็มีกรรมการน้อยลง
กรรมการน้อยลง
แล้วก็พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็เหลือคนเดียว
ครับ
แล้วก็นัก กรรมการที่ห้ามบนเวทีก็ต้องใส่ถุงมือ
อืม
หรือไม่ก็ใช้เสียงที่จะสั่งนักมวยหยุดชกหรือชกได้
ครับ อืม
ไม่ให้สัมผัสซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ได้ทำเรื่องไปรายรายรายละเอียดไปให้ทางรัฐบาลดูแล้วครับ
ครับเดี๋ยวนะครับท่านนายกสมชาติครับหมายความว่าเดิมทีที่เราเห็นว่าอยู่ที่มุมเนี่ยจะมีนักมวยพอเหนื่อยปุ๊บเข้าหลบมุมปั๊บพี่เลี้ยงมาแล้วผ้าเย็นนะครับมีบีบนวดแล้วก็มีแนะนำข้างๆหูภาพนี้เราจะไม่เห็นเลยเหรอครับเนี่ย
ก็เหลือเหลือคนเดียวครับพี่เลี้ยงเหลือคนเดียวที่มานวดนักมวยแล้วก็
เหลือคนเดียวเลย
มามาคอยกำกับนักมวยแค่คนเดียวครับ
ซึ่งก็หมายความว่าผู้ช่วยหรือพี่เลี้ยงคนนี้ก็ต้องถ้าจะเข้าสู่สนามมวยก็ต้องมีการกักตัวเองไว้ก่อนด้วยเหมือนกัน
มีครับมีการตรวจ
อ๋อ
มีการตรวจมีการอะไรอย่างอย่างเข้มงวดเลยครับ
โอ้โหซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อแฟนมวยทั้งประเทศถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า
ตอนนี้ทาง
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ไม่ไม่ไม่ต่อต่อเลยครับ
อ๋อคือจะถามว่าตอนนี้แฟนมวยเรียกร้องไปที่สมาคมมากน้อยแค่ไหนครับท่านนายกสมาคมครับ
ก็โอ้โหก็เรียกว่าแฟนมวยเรียกร้องส่วนหนึ่งนักมวยก็เดือดร้อนส่วนหนึ่งเพราะไม่ได้ชกนานเนี่ยสภาพร่างกายก็อ้วนฉุ
<chuckles> โอ้โห
เพราะ กีฬาชนิดหนึ่งชนิดนี้ไม่เหมือนชนิดอื่นถ้าไม่ได้มีโปรแกรมชกนักมวยส่วนใหญ่จะไม่ซ้อม
ครับ อืม
ครับ
อ๋อซึ่งที่ผ่านมาก็ทางรัฐบาลเองก็บอกว่าให้ stay home ด้วยอยู่บ้านบางคนก็เลยอาจจะกลับบ้านต่างจังหวัดด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมงั้นก็แปลว่าเรานับถอยหลังณวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็ต้องไปอีกสิบสี่วันเราก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นนักกีฬาอย่างมวยมาชกให้เราได้ดูกันแต่รูปแบบการชกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แมตช์แรกที่สมมุติว่าถ้าเกิดชกขึ้นจริงๆเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนครับท่านนายกสมาคมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการถ่ายทอดแล้วก็หาสปอนเซอร์เวทีไหนก็ได้ที่โปรโมเตอร์สามีขีดความสามารถที่จะหาสปอนเซอร์ได้แล้วก็จัดถ้าสมมุติรัฐบาลอนุญาตเลยนะครับ
ครับผม
ก็คงจะมีโปรโมเตอร์ที่จะเตรียมจัดแน่นอนครับ
งั้นผมถามตรงๆเลยครับเพราะว่าแฟนมวยเยอะเหลือเกินต้องยอมรับนะครับต้องมองสองด้านนะฮะเพราะว่าบางด้านก็อาจจะโจมตีในเรื่องที่ผ่านมาแต่มันผ่านมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้แฟนๆเรียกร้องกันอยากให้มีการชกกันโดยเฉพาะนักมวยแบบคู่ที่มีชื่อถูกไหมฮะถ้าโปรโมเตอร์หรือสปอนเซอร์สนใจติดต่อที่สมาคมได้ยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ก็ส่วนก็ส่วนใหญ่จะติดต่อไปทาง สนามมวยครับส่วนใหญ่ทางไม่ไม่ติดต่อสมาคมหรอก
อืม อ๋อครับ
ครับเพราะว่าจะแข่งขันเนี่ยต้องไปติดต่อทางสนามมวยครับ
ครับก็ติดต่อแล้วก็อาจจะมีการเซตมีการจัดขึ้นมาแต่ก็ต้องอยู่ตามเงื่อนไขของภาครัฐที่กำหนดเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายครับท่านนายกสมาคมครับฝากถึงเหล่าบรรดาผู้ประกอบอาชีพเป็นนักมวยอาชีพโปรโมเตอร์เจ้าของค่ายมวยกันหน่อยครับให้กำลังใจกันหน่อยในช่วงนี้ฮะ
ก็ก็คิดว่า ก็พอข่าวนี้ออกไปผมคิดว่านักมวยก็คงจะตื่นตัวและคิดว่าโปรโมเตอร์ทุกคนก็คงจะเตรียมตัวถ้ารัฐบาล อนุญาตให้ชกได้เร็วก็เขาสามารถที่จะเตรียมทำการแข่งขันได้ภายในผมคิดว่าสักปลายมิถุนาก็คงจะพร้อมที่จะแข่งขันได้ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คลายล็อกในระยะที่สามเฟสสามวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นักกีฬาทุกคนก็อย่าลืมรีบกลับมาฟิตซ้อมร่างกายตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าถูกไหมครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นแฟนมวยไทยเหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอไปติดตามแล้วก็ไปชมด้วยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นคือสัมภาษณ์สดนะครับจากท่านนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์นั่นเองนะครับเป็นห่วงครับและกำลังใจอาชีพนักมวยทุกคนด้วยเพราะเชื่อว่าหลายๆคนนั้นกว่าจะมาเป็นนักมวยกันได้ต้องทุ่มเทฝึกซ้อมตั้งแต่ตอนวัยเด็กๆจนถึงทุกวันนี้แต่แน่นอนครับวันนี้สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นไม่เข้าใครออกใครต้องช่วยต้องสู้ไปด้วยกันนะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาจะพาไปชมสวนนงนุชเพราะว่าจะกลับมาเปิดให้บริการพรุ่งนี้กันแล้ว New Normal สวนนงนุชจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับกับรายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่เกริ่นเอาไว้ครับว่าสวนนงนุชนั้นจะกลับมาเปิดให้บริการกันในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับเชื่อว่าหลายๆคนเตรียมตัวเดินทางไปพัทยากันด้วยแต่เอ๊ะในการเข้าชมสวนนงนุชนั้นความปลอดภัยทั้งหมดที่ทางสวนได้จัดเอาไว้จะพร้อมรับมือกับนักท่องเที่ยวมากขนาดไหนกันไปติดตามชมกันได้ครับในช่วงนี้เลยครับกับความรู้สู้โควิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
ช่วงความรู้สู้โควิด
วันพรุ่งนี้ สามสิบ พฤษภาคม สวนนงนุชจังหวัดชลบุรีจะกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะคะ หลังจากปิดไปนานกว่า สอง เดือนค่ะ ซึ่งการเปิดใหม่ในครั้งนี้นะคะ มีการปรับโฉมพร้อมกับมาตรการการเข้าเที่ยวชมสวนนงนุชแบบใหม่นะคะ ที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีการเปิดโซนใหม่เลยนะคะ ด้วยกันถึง สี่ โซนค่ะ เอ ก็คือทุกคนเข้ามาต้องผ่านอุโมงค์นี้ ก็ต้องยืนห่างๆกันด้วย
ใช่ครับ พื้นเนี่ยก็จะเปียกไปด้วยนะครับเมื่อเราเดินเนี่ยก็ฆ่าเชื้อที่รองเท้าเราด้วย
อืม ก็เหยียบ อืม เห็นว่าช่องซื้อตั๋วของเราก็มีความพิเศษด้วยค่ะทำงานเลย
ครับนี่ก็คือการจ่ายเงินนะครับ
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ
เป็นเครื่องที่ รับไปเพื่อฆ่าเชื้อเงินที่ใส่เข้าไปแล้วก็ทอนกลับมา
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีระบบ
ก็คือจะไม่สัมผัสการตัวปลอดภัยกับตัวพนักงานด้วย
ไม่ไม่ไม่ให้สัมผัสเลยและเงินที่ทอนเนี่ยต้องมั่นใจว่าสะอาดด้วยแต่ว่าเราก็จะมีมาตรการป้องกันต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทุกคนจะได้สบายใจนะครับอย่างเช่นวัดอุณหภูมิ
ค่ะ อืม
มีเจลล้างมือนะครับ และเมื่อเข้าไปรถชมวิวที่จะนั่งเนี่ย
อืม
เราก็จัดให้นั่งห่างกัน
อ๋อ
นะครับและมีการทำความสะอาดต่างๆหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เราสัมผัสเนี่ย
ค่ะ อืม
จะมีพนักงานคอยดูแลอย่างเช่นห้องน้ำเป็นต้น
ตรงนี้สวนนงนุชเราต้องจำกัดจำนวนด้วยไหมคะ หรือว่าไม่ยังยังรับได้มากเท่าเดิม
ผมคิดว่าแรกๆคนคงจะไม่เยอะนะครับ
อืม
โดยอัตโนมัติเลยนะครับเราก็ให้อยู่ห่างกันนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถเดินเที่ยวได้แต่คนทั่วไปเนี่ยจะรู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง
ค่ะ
นะครับผมว่าอันนี้เราเราไม่ค่อยห่วง
อืม
และจำนวนคนเนี่ยไม่เยอะแน่นอน
ถ้ามาสวนนงนุชแล้วเนี่ย การเที่ยวภายในเนี่ยเรายังจะต้องสวมหน้ากากอนามัยระหว่างการเที่ยวชมเลยไหมคะ หรือว่า
เราเราจะเราจะ
ขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือเลยครับถ้าเพื่อไม่ใส่เนี่ยเราก็คงจะต้องต้องบอกเขาอะครับ
ค่ะ เราอาจจะเตือนกันได้ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วก็เพื่อทุกๆคน
เป็นหนึ่งมาตรการเนาะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่ทราบกันว่าจุดเด่นของสวนนงนุชเลยถ้ามาค่ะ มีโซนเยอะมากๆ แต่ว่าเห็นว่าการปรับโฉมหลังโควิดนะคะ มีโซนใหม่ๆมาประมาณ สี่ โซน อยากให้แนะนำได้ไหมคะว่ามีโซนอะไรบ้างคะที่น่ามาชม
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วก็เนี่ยครับเนี่ยไดโนเสาร์ไทย
อ๋อ ที่มีเพิ่มเติมค่ะ
นะครับ แล้วก็โซนสวนลอยฟ้าที่เราพัฒนาไปได้เยอะแล้วอยู่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ
อ๋อ สวยมาก สวนลอยฟ้าถ้ามองลงมาก็จะเห็นเป็น เป็นบรรยากาศของต้นตะบองเพชรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นของสวนลอยฟ้า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าสวนกระบองเพชรเนี่ยเป็นที่นิยมของคนเอเชียมาก
ค่ะนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ด้านหลังก็มีเรื่องของการใช้หินเนี่ย
เป็น อ๋อค่ะ
ทำเป็นรูปภาพ
อ๋อ
ต่างๆและสวนหิน
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยสวนป่าหินเนี่ย
อืม
ผมก็เริ่มเอาหินพวกนี้ทำเป็นรูปร่างต่างๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นใหม่ที่สุดในโลกเหมือนกัน
เป็นพระพุทธรูปองค์ต่างๆ
ครับ
อ๋อก็คือพรุ่งนี้เปิดวันแรกก็สามารถมาได้กี่โมงปิดกี่โมงคะยังเวลาเดิมไหมคะ
ก็ได้ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจริงๆเราปิดหกโมงเย็นแต่ว่าถ้าเปิดนักท่องเที่ยวยังเหลืออยู่พระอาทิตย์ยังมีอยู่
ค่ะ
เราก็รอจนกว่าทุกคนที่จะกลับไป
ค่ะ
นะครับ
เห็นว่ามีสิทธิพิเศษสำหรับชาวจังหวัดชลบุรีด้วย
<laughs> ครับก็ บ้านผมเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ได้มาเที่ยวและตอนนี้เราก็ทราบว่าทุกคนก็ลำบากกันทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
ผมยังเดินไปบอกชาวบ้านข้างล่างเลยบอก เดินมาเดินมาขึ้นมาเลยที่สวนเรานะครับ
อืม
มาเดินเที่ยวกัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นสวนในบ้านคุณแล้วกัน
อืม
อยากทุกคนมาดูครับเพราะเรามีครบทุกอย่างให้เขาได้ได้ชมครับ
ก็คือวันพรุ่งนี้หรือตลอดเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะตั้งแต่สามสิบพฤษภาถึงสามสิบมิถุนาถ้ามีบัตรประชาชนเป็นภูมิลำเนาจังหวัดชลบุรีเข้ามาดูที่นี่ได้ฟรี
ใช่ครับ ใช่ครับก็ให้เราดูเฉยเราไม่แตะนะฮะดูใช่โอเคเข้าได้เลย
เข้าได้เลย
รากหญ้าเราเนี่ยเราอยู่ได้ เพราะคนไปเที่ยวใช้เงินกันนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทุกคนหยุดใช้เงินกันอันนี้เราเข้าใจ
อืม
แต่ผมเองกลับมองว่าคนที่มีตังค์เหลือใช้เนี่ย
<chuckles>
อยากให้เขาใช้มากกว่าที่เขาเคยใช้
ค่ะ อืม
เงินมันจะได้หมุนเวียนไปสู่ตลาดและเศรษฐกิจเราจะได้เริ่มเคลื่อนขึ้นไปข้างหน้า
ค่ะ
อย่าไปหวังต่างชาติเลย
อืม
พวกเรากันเองนี่แหละช่วยกันเองได้
ค่ะ คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วสนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวแบบดิฉันก็มาได้เลยนะคะวันพรุ่งนี้ที่สวนนงนุชค่ะเช่นเดียวกันกับอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเรานะคะที่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดไปบ้างแล้วก็รอให้คุณผู้ชมนะคะมาร่วมกันไทยเที่ยวไทยค่ะเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในชุมชนด้วยและที่สำคัญนะคะต้องไม่ลืมมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ปลอดจากโควิด สิบเก้า ทั้งสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ไปครับไปเที่ยวกันนะครับสวนนงนุชแหมพรุ่งนี้เปิดแล้วนะครับแล้วก็ที่ชลบุรีเองนะครับที่เกาะล้านเมืองพัทยาก็ฝากมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเตรียมตัวในการเปิดเกาะในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮนะครับก็เริ่มมีการเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยว น้ำใสมากครับคุณผู้ชมครับดูในภาพสิครับโอ้โหทุกอย่างสะอาดมันเหมือนกับมันคลีนไม่รอพวกเราเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไปเที่ยวได้จะมีการจัดระเบียบบนเรือโดยสารนั่งเว้นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เคยขึ้นได้ถึงสองร้อยคนนี่บอกเลยว่าลดลงครับเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยคนต่อหนึ่งเรือในขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ต้องสวมชูชีพเว้นระยะห่างแล้วก็ต้องแจ้งแจ้งบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับว่าใครจะไปเที่ยวที่เกาะล้านเนี่ยถึงแม้จะเริ่มต้นเปิดให้บริการกันหนึ่งมิถุนายนนี้แต่ว่าธุรกิจที่พักโรงแรมรีสอร์ทในเกาะล้านยังต้องรอประกาศการปลดล็อกจากทางจังหวัดก่อนจึงจะสามารถเข้าพักกันได้เบื้องต้นก็เอาเป็นว่าไปถึงแล้วนั่งเรือข้ามไปเกาะเที่ยวเล่นกันเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนั่นเองนะครับอันนี้ฝากเอาไว้นะครับจากเกาะล้านเลยต่อมาครับไปกันที่เมืองพิจิตรกันบ้างดีกว่าครับแหม ใครหิวแวะไปได้เลยครับร้านนี้ป้ายไม่ได้หลอกนะครับข้าวแกงสิบบาทเรื่องจริงครับคุณบุญรัตน์มะเขือเทศครับเจ้าของร้านนะครับอดีตเนี่ยเป็นร้านหมูกระทะชื่อดังแห่งเมืองชาละวันแห่งนี้นะครับที่ริมถนนสะหลวงครับปรากฏว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาอ้าวร้านก็ต้องปิดให้บริการแต่แน่นอนครับว่าก็เห็นใจว่าเอ๊ะคนไทยเราบ่นกันใหญ่ว่าตอนนี้เนี่ยรายได้ไม่ดีบางคนนี่ไม่มีรายได้เลยก็เลยขายกับข้าวบอกเลยว่าเห็นน่ากินแบบนี้อย่างละแค่ สิบบาทนะครับย้ำสิบบาทแล้วเมื่อกี้ถ้าหากว่าบางเมนูทางกล้องเราจับไปเห็นนี่เลยฮะซีฟู้ดมีปูมีกุ้งก็อย่างละสิบบาทเหมือนกันโอ้โห นี่ถ้าปรบมือให้ได้นี่ปรบมือให้เลยนะฮะคุณบุญรัตน์นั่นเองนะครับใครอยากแวะไปอิ่มอร่อยกันแบบราคาประหยัดที่ริมสระนะริมถนนสะหลวงนะครับในเทศบาลเมืองพิจิตรครับขอบคุณด้วยนะครับกับครัวคุณกบข้าวแกงนั่นเองนะครับนี่แหละครับคือทั้งหมดที่วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับและก็อยากให้เสาร์อาทิตย์นี้เป็นอีกหนึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพดีกันด้วยวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับกองทุนการออมแห่งชาติและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ทุกคนสุขภาพดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ